อีกสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้นกของเราสดมากขึ้นคืออะไร คลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มนกริกครับ คนที่เลี้ยงนกแข่งนะครับ ก็จะรู้นะครับว่าเวลาเราเอานกไปแข่งเนี่ย นกของเราต้องสุขภาพสมบูรณ์ แข็งแรงและสดนะครับ พอเวลาขึ้นราวมันจะได้ร้องดีถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ยนอกจากที่ในเรื่องของอาหารนะครับ วิตามินและนะครับที่เราบำรุงกันทุกวันนี้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมใช้แล้วได้ผลก็คือการให้นกกินตั๊กแตนครับ เซียนหลายๆคนนะครับเซียนเก่าๆจะรู้กันว่าการที่ให้กินตั๊กแตนเนี่ยมันดียังไง ตั๊กแตนที่ให้กินนี่คือตั๊กแตนตัวเป็นๆครับ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั๊กแตนตัวสีเขียวๆนะครับ แล้วก็ตั๊กแตนตัวสีน้ำตาล ทีนี้เนี่ยเวลาให้ผมให้ยังไงรู้ไหมครับ ผมจะให้กินตอนเช้าก่อนที่จะพานกไปแข่ง ตั๊กแตนสดๆนี่แหละครับ เราก็จับมาเด็ดขาทิ้งนะครับ เด็ดปีกทิ้งเหลือตัวมันนะครับ กะว่าเวลาเราให้มันกินแล้วไม่ติดคอ ก็คือช่วงพุงช่วงท้องมันครับ ตัวนี้จะทำให้นกสดมากขึ้น คึกมากขึ้นในตอนเช้า ดังนั้นเวลาผมไปแข่งนกนะครับ ผมก็จะแวะหาจับตั๊กแตนในป่าที่ผมเคยจับอยู่ แล้วก็มาเด็ดให้มันกิน1ตัว ถ้าตัวไหนยังไม่ค่อยสดก็เพิ่มไปสัก2ตัวก็ได้ครับ แล้วจะทำให้นกของเราสดมากขึ้นครับ นี่คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่เซียนรุ่นเก่าๆเราใช้กันนะครับ ถ้าให้นกกินแล้วดียังไง คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมหนุ่มนกริกครับ สวัสดีครับ